หลายๆคนนะคะอยากที่จะใช้ชีวิตอิสระ อยากไปท่องเที่ยว อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ หรืออยากมีชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ เป็นเพราะความกลัวค่ะ คุณกลัวใช่ไหมคะที่จะทำอะไรที่มันไม่เคยทำแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะล้มเหลวก็ได้ อย่างเช่นพนักงานประจำนะคะ อยากจะออกมาจากงานแล้วมาใช้ชีวิตอิสระทำอาชีพที่ตัวเองรัก แต่ไม่เข้าใจว่าเออถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะขาดทุนไหม มันจะมีอุปสรรคอะไรไหม และก็มันอาจจะไปต่อไม่ได้ นี่คือความกลัวค่ะ คือกลัวความล้มเหลวนั่นเอง ถ้าหากว่าคุณก้าวข้ามสิ่งนี้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้แน่นอนนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการมันรอคุณอยู่ พนักงานประจำสองคนนะคะ คนหนึ่งเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยที่เขาจะทำอะไรบางอย่างที่นอกเหนือจากสิ่งที่เขาเคยทำอยู่ และเขาก็ไม่กล้าที่จะก้าวข้ามความกลัวไปสู่ความล้มเหลวบางสิ่งบางอย่างในจุดเริ่มต้น แต่กับอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เขาตัดสินใจว่าเขาอยากเลือกชีวิตในสิ่งที่เขาอยากทำอยากได้ เขาไม่สนใจว่าอะไรจะรออยู่ แต่เขาทำตามความฝัน นั่นก็คือตัดสินใจลงมือ แล้วก็สร้างธุรกิจโดยออกจากงานประจำนะคะ ถามว่าอุปสรรคและปัญหาและความล้มเหลวมันรอเขาอยู่ไหม รออยู่แน่นอนค่ะ และเขาก็เจอนั้นอันนั้นจริงๆ แล้วครั้งที่หนึ่งอุปสรรคปัญหาเขาก็สามารถแก้ไปได้ และเขาเรียนรู้แล้วว่าวิธีการแบบเนี้ยมันไม่ work แล้วเขาลองใหม่เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สองก็ล้มเหลวแล้วมันก็ไม่ work กับเขาจริงๆ แล้วลองแล้วลองอีก สุดท้ายจุดยืนของเขาก็ยังคงอยู่ แล้วเขาก็หาหนทางไปถึงจุดหมายปลายทางของเขาได้ในที่สุดนะคะ ในทางกลับกัน คนที่หนึ่งเขาก็ยังอยู่จุดเดิม แต่คนที่สองเขาสามารถได้ชีวิตในฝันเขาอย่างที่เขาต้องการได้แล้ว นี่แหละค่ะ คือความล้มเหลวมันอยู่กับคุณนะคะ และความล้มเหลวมันอยู่กับคนที่กลัวความล้มเหลวซะยิ่งกว่าคนที่กลัวความล้มเหลวแล้วลงมือทำนะคะ นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่าคนที่หนึ่งไม่สามารถใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการได้เลยทั้งชีวิต แต่คนที่สองเขามีการล้มเหลวในการลงมือทำเริ่มต้นใหม่ๆ แต่สุดท้ายเขาก็ได้ชีวิตที่เขาต้องการ แล้วเป็นชีวิตที่เขามีความสุขนะคะ ฝากข้อคิดดีๆเอาไว้นะคะว่าถ้าหากว่าใครกลัวความล้มเหลว นั่นแหละคือยิ่งล้มเหลวแน่นอนค่ะ หากใครนะคะอยากติดตามสาระดีๆแบบนี้ ติดตามเพจครูเบลล่ากดไลค์กดแชร์ให้ครูเบลล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ